สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 23 มิถุนายน 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของพ่อเปลี่ยนให้ฟังนะคะ ขอบคุณเขยอีสานใต้และก็พ่อเปลี่ยนมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ดร.แต๋วก็ฟังภาษาอีสานไม่ค่อยออกนะคะ ก็เลยให้ล่ามช่วยแปลนะคะ ขอบคุณพี่วินนะคะ พี่วินเป็นคนอีสานแล้วก็ช่วยแปลความ เป็นภาษาไทยแล้วทำให้ดร.แต๋วพอจะเข้าใจอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่วินในความฝันก็คือว่าความฝันของพ่อเปลี่ยนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสำนวนไทยนะคะ สำนวนไทยที่เรียกว่าตกกระไดพลอยโจร แล้วก็สำนวนไทยที่บอกว่าแพะรับบาป แล้วก็เรื่องของกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกตกกระไดพลอยโจรยังไงเอ่ย ก็คือในความฝันนะคะ ที่พี่วินเล่าให้ฟังก็คือว่า เหมือนกับว่ามีผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาไปอยู่โรงพยาบาล ที่จังหวัดอุบลนะคะ2 เดือนแล้วเขาก็กลับมานะคะ แล้ว เขากลับมาแล้วทีนี้เหมือนพ่อเปลี่ยนเนี่ยไปยืนตรงบันไดนะคะไปเกาะบันไดอยู่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เอาผ้าซิ่นน่ะคลุมหัวนะคะครอบหัวอยู่นะคะขณะที่ครอบหัวอยู่เนี่ยผัวของผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เห็นเข้าก็เลยไม่พอใจก็เลยคว้าปืนแก๊ปออกมานะคะ เพื่อจะมายิงแล้วพ่อเปลี่ยนก็บอกว่า ก็ยิงอีปิเมียแกเองสิเนาะอย่างนี้ก็คงประมาณนั้นนะคะ แล้วทีนี้ก็จบความฝันแค่นั้นนะคะพี่วินเล่าให้ฟังแค่นั้นนะคะ ก็เลยอ๋อแล้วก็เลยจะมาแปลความฝันว่าอ๋ออันเนี้ย หมายถึงตกกระไดพลอยโจรเพราะว่าพ่อเปลี่ยนเนี่ยไปยืนตรงบันไดนะคะ เราเอามือจับบันไดอยู่นะคะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็อุ้ยไม่รู้ยังไงมาอีท่าไหนก็ไม่ทราบเอาผ้าซิ่นครอบหัวนะคะ ก็เลยต้องตกบันไดพลอยโจรตกกระไดพลอยโจรนะคะ ก็ มันเป็นเรื่องของ ความหมายก็คือจำยอมไปเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ เพราะว่าไม่มีทางเลี่ยงอ้าวไปอยู่ตรงกระไดตรงนั้นนะก็เลยไม่มีทางเลี่ยงเพราะว่านางเอาผ้าซิ่นครอบหัวไว้ซะแหละ <laughs> แล้วทีนี้นางเพิ่งไปอยู่โรงพยาบาลอุบลมา2 เดือนนะคะเราก็ได้เลข2จากตรงนั้นได้เลยนะคะ ได้เลข2นะคะ แล้วก็พูดถึงบนอุบลก็หมายถึงบนนะคะต้องมีเลข2อยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่าถ้าเรื่องของอุบลเนี่ยดร.แต๋วจะมองในเรื่องของดอกบัวนะคะ อุบลเนี่ยก็จะมองถึงเรื่องดอกบัว แล้วก็มองเรื่องของทูลกระหม่อมนะคะ ทูลกระหม่อมอุบลรัตน์นะคะ แล้วก็มองเรื่องของเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วพระองค์เนี่ยเคยไปเปิดประกอบพิธีเปิดเขื่อนนะคะ เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2509 ได้เลข 14 เลยนะคะ ดร.แต๋วได้เลข 14 นะคะ ได้เลข 2 มาด้วยนะคะ 2 ข้างบนแล้วทีนี้ เขาบอกว่าตกกระไดพลอยโจรเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่จำยอมนะคะ แล้วทีนี้มันต้องจำยอมเพราะว่าไปยืนตรงนั้นแล้วนางก็เอาผ้าซิ่นครอบหัวปุ๊บ ก็ผัวใครเห็นก็ต้องแบบเคืองใช่ไหมคะเขาก็เลยเอาปืนแก๊ปก็คือ8นะ8 8 9นะคะ8กับ9ก็เลยเป็นได้เลข8มานะคะได้เลข9นี้ดร.แต๋วจะเอาไว้ที่อื่นยังไม่เอามาไว้ในรางวัลที่1เลขท้ายนะคะยังไม่เอานะคะเพราะว่าเรามีในใจแล้วนะคะแล้วทีนี้ทูลกระหม่อมนะคะพระองค์ประสูติวันที่5เมษายน2494 71 ปีนะคะอายุ71 ปีดร.แต๋วก็จะได้เลข2มานะคะ2นะคะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไปอยู่โรงพยาบาลอุบลน่ะมา2เดือนนะคะได้เลข2แล้วก็ได้เลข5ตรงนี้นะคะเลข5คือวันเกิดของทูลกระหม่อมนะคะได้เลข8ได้เลขปืนนะคะก็ได้แล้วได้ครบแล้วได้285 582แล้วนะคะแล้วก็ได้เลข14แล้วก็พอใจแล้วเลข14ก็พอใจแล้วนะคะเพราะว่าพระองค์ทูลกระหม่อมเนี่ยทรงไปเปิดเขื่อนนะคะวันที่14มีนาคม2509ได้เลขครบแล้วได้เลขครบแล้วแต่ทีนี้ ลองมาดูอีกทีสิ ทีนี้อาการของการตกกระไดพลอยโจรเนี่ยมันเป็นเรื่องของแพะรับบาปแพะรับบาปก็คือไปรับผิดแทนคนอื่นรับผิดแทนคนอื่นเพราะว่า พ่อเปลี่ยนเนี่ยเหมือนแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะอะไรเงี้ยเหมือนแบบจะโดนยิงตายซะแล้วก็คือว่าเขาเรียกว่าแพะรับบาป รับบาปก็คือแพะก็คือปีมะแม่มะแม่ก็คือเลข8ดร.แต๋วก็ได้เลข8ตรงนี้อีกเหมือนกันนะคะแล้วทีนี้มาอยู่ตรงนี้อย่างนี้แล้วนางไปครอบหัวซะแหละก็เลย เหมือนแบบอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะตัดสินใจยากจะเป็นทางลบทางไหนก็ไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะก็เลยต้องก็เรียกว่า2ทางนะเรียกว่าทางลบทั้งนั้นแหละก็เลยได้เลข2ก็คือจริงๆได้เลข852 258ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ แล้วพอเปลี่ยนก็ตีความไว้ว่าเป็น85 75 54อย่างนั้นนะคะดร.แต๋วก็เลยคิดว่าฉันก็ได้เลขแล้ว258 852แล้วก็1441ฝันของพ่อเปลี่ยนก็คือเรื่องของตกกระไดพลอยโจรเป็นเรื่องของสำนวนไทยนะคะสำนวนไทย และวันที่27กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ เนี่ยที่เราจะได้เลข25ตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ย25นะแล้ว7ตรงนี้เราก็ได้มาเป็น2บวก5ก็คือ7เราก็จะได้เลขแบบเนี้ยเราก็ได้เลขแล้วเราก็อุ่นใจแล้วตอนเนี้ยไม่ว่าจะไปไหนเราก็พอใจแล้วได้เลข258 852แล้วก็ได้เลข1441สำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ